แดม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  นะ ก็วัดเลยมันไปเลย
ว่าเมื่อกี้บอกเรืออยู่นั่น มาเอามาเตรียมเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี FC หากินหมานทุกคนครับ วันนี้เรา นัดรวมตัวกันอีกแล้วครับ เข้าที่เก่าที่เดิมของเรา หมายดีทำเลสวย แต่ไม่รู้จะรวยปลาเปล่านะครับ
รวยครับรวยรวย
รวยใช่ไหม วันนี้เราเข้าหมายมากัน ครบทีมครับ นายวินัยครับ
สวัสดีครับ
นาเก้า
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ลุงอำนาจครับผม
สวัสดีครับ
สูตรหรอกวันนี้
ทริปส่งท้ายปี63ครับ
น่าจะ หรืออาจจะมีปิดอยู่ <laughs> พวกนี้มันไม่แน่ไม่นอนวันนี้เราก็
ปลากระพงอัดมันจริงๆเมื่อวานนี้
มาลุย ดงบัวอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศดู ผมจะให้ดูหม้อแกงเดือดครับ
ดงบัวดงบัว
นี่คือหม้อแกงเดือดครับดูเลยครับ
เดินหลงในดงบัว เอาปลาหมึกไปทำอะไรเอามาย่างโอ้โหลุงนี่ อยากกินปลาหมึกต้องหรอกปลาหมึกมาจากมหาชัยเปล่า ไปตรงนี้แหละ
เนี่ยอย่างเงี้ย วันนี้เราจะอัดเข้าป่านี่เลย
โอ้ยตัวนั้น
ดูเขาขึ้น
น่าจะ10 โล
ดูเขาขึ้นเยอะครับ มาได้ครับสำหรับใครๆที่ ยังไม่รู้จักบ่อนี้ก็คือนิมิตใหม่36นะครับ
อันนี้ออก
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาในซอยประมาณ2โล
โอ้วันนี้ลองปลาหมึกเลยเหรอ
ประมาณ2กิโลนะครับเข้ามาได้เลย
ปลาหมึกปลาหมึก
ให้เขารับประทานปลาหมึก
คันละ60 บาท ปลาฟรี1โลแล้วก็ ซื้อออกโลละ60 บาท นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ปั้นเหยื่อลุยเลยดีกว่า
วันสิ้นปีขอตัวละ2 กิโล
เอาตัวล่างออก
ถ้าสายก็เอาย่อนหย่อน
เข้าทางนู้นเลยเหรอ
จัดไป นั่นละ เรารู้กันว่าติดหรือไม่ติด
จะได้เก็บ
เอา
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ก็วิ่ง เนี่ย
วิ่งไปไหนฮะ
วิ่งอยู่ในนั้นแหละในป่าบัวเนี่ย
ก็หยกของทียวบยวบหายเลยเว้ย เอาจับ
สายหย่อนเลยอ่ะ
เอาเลยลูกเสร็จเรียบร้อย ลงครบกันทุกคน ไม่ได้ข้าวนี่
จริงเหรอ
เหยื่อหมดเหยื่อหมดก็มารีบมาเดี๋ยวเกาะ
จริงเหรอ
ปล่อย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 แจม
แจ่มกอเลยใช่ไหม4 โลก็ได้วะ
ได้เหรอ
จุ๊บ
แล้วนักเลง
เรืออยู่ฝั่งโน้นเด้อ
ออกทุกวัน
เอาเลยบอก
ไปชุบ
ห้ามือลูกหลานจังเลย
เนี่ย
อ้าวของลุงเอาแล้วนั่น
เอา
เอา
ของใคร
วิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
ของพี่ชัย
ไซ
วิ่งวิ่งไป
ตัวใหญ่เนี่ย
อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้อง ขนาดเบ็ดตัวเดียวเนี่ย เอาเก้าอี้ติดด่างอีก เอาเก้าอี้ติดด่างอีก เอาเก้าอี้ติดด่างอีก
เหมือนลุงพูดเลย
เออไปมันไว้ก่อน
เฮ้ยลุง เฮ้ยทำไมเขาสนุกจังวะ
ปล่อย
นี่เหลือแต่กูนี่แหละเมื่อวานก็อย่างนี้เมื่อวาน เฮ้ยมีไซส์แบบไหนไง
ไม่มาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมีตัวทุกคนเลย เฮ้ย
อุ้ยอ้วนด้วยอู้
จอดครับปล่อยครับ โอ้ไซส์เดียวกันเฮ้ยแม่เดียวลูกแม่เดียวกันเปล่าวะ
ใหญ่กว่า
ตีเดียว
เล็งอยู่
ไม่ต้องเล็งใส่ไปเลย
โอ้โห
นั่นแหละ โอเคนี่แหละดีนักหนาละ ตะกร้อวิ่งด้วย
แต่มันก็อาจจะลดลง
จึ๊บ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 
บ้างแหละ
จอดยังไงเนี่ย ลองดูที่ได้ตัวไหม
ได้
ใส่น้อยๆรู้แล้วแหละใส่แว่นไม่แว่นเว้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่แว่นเว้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่แว่นเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหหมดเลยกู
เป็นไงไปบอกมันแว้นไปบอกมันแว้น
ไม่แว้นก็แล้ว
มันบอกไม่แว้นนั่นลุง
ไม่แว้นนั่นลง
โอ้เอาอีกแล้วนะเจ้า
เอ้ยขันโก่งเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้มีสู้มีสู้
นะตะไคร้
ตะไคร่มีสู้นะตัวใหญ่นะ
สู้อ่ะเอาพาไปดูนะเอาปลาอะไร
วนตัวกลมบล็อกเลย
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่เลย
ตัวที่สองครับต้อนรับปีใหม่
คักอีหลี
ท่าทางจะหมานกว่าเขาวันนี้
ถ้าจริงๆเหี่ยวอะไรแล้วคุณ
เปลี่ยนสายใหม่ดีกว่า
พีอีอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โดดเบ็ดใครเบ็ดนักเก้าไปแล้ว
บอกแล้วโดนตัวใหญ่บอกแล้วเอาแล้ว
เอาเลยซัดเลย
ซัดเลย
คัน
นั่นเห็นไหมบอกแล้ว
จะไม่เอาอีก เอาไปไหนอีก
โอ้ยนึกว่าจะงัดมาดิวิ่งไปนู่นละ
เอาในป่าบัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันหลุดไอ้ตัวจังหวะไอ้
เอาหรอ
มา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เข้ามา
ลองเบิ้ง
เอาโลไป6 โลครึ่ง
แม่นบ่
ในอยู่ปลากล้วย
อยู่หมองนี้เล่นมาช่วงนี้มา
เนี่ยปลากล้วยเนี่ยปลากล้วยวางกลางๆ
โอ้ บัดเขามาตั้งใจโตคือบักเขาคือว่า
มันลอยกินยังไงหูนี่
มันติดเที่ยวกินไปนี่
เที่ยวครับ ตกวันนี้นี่แหละแล้วมัน ยึด หายค่อยๆเล่นออก
กินนิดหน่อย
บ้านโดน อ้วนเลย
นั่นละคือเขาเคยนะขาดมองนี่
6 โลครึ่งก็ขึ้นมาเมื่อนั้น
เฮ้ยนับทายลงอยู่
ครับนั่นแหละที่ผมเอาขึ้นมา มันใน สายพี่อีสอง เบ็ดก็เบ็ดหกเกาะของปากก็ดีขาดมันที่ตาย
โอ้ ชัวร์ครับ บัดเขาเอา ทั้งใส่ปลาทูทั้งอกไก่ทั้งปลาดุกมันลอยได้เงียบกิ๊บ
มันลอยกินมื่อนั้น
โอ้ ลงใส่ไปลงใส่นี่
เนี่ยลงหมองเก้าเลยครับ
ลงหมองเก้าเลยพี่
ตรงปลากล้วย
หมานตัวคิดคิวได้ที่แล่นไปหาเรา
โอ้ยเป็นยังไงลากเบ็ดผมลงไปหุ่นมือนั้น
เออ
นะครับ
มันดึงเบ็ดลงน้ำเลยบ่
ดึงเบ็ดลงน้ำเลย
เรียกได้เอา
ปั่นห้ำอยู่
เออ
มันเกิดมากกับกากควนหลด คนกับพายเรือมาเอาไปให้โอ้โหสันว่า เบ็ดก็เบ็ดเบอร์6สายก็สายพี่อีเนาะยังอยู่เนาะขนาดไอ้
นั่นแหละ ไม่ อันนี้ผมก็ตีพาด
สลิงยังขาดเนาะ
ไว้น่ะ ตีพาดไปทั้งนั้นไหน
พากันได้โตแล้วบ่ครับ
เนี่ยเลย ปลา
ตัวนี้
3-4 ตัว
มันจะลงกัน
ยังไม่เข้า เวลามันตกตรงนู้นก็มาขึ้นตรงนู้นเวลามันตกตรงนี้มันก็ไป
เอาละครับ
ไป
ขึ้นตรงนู้น
มันหมันครับ
ของเขาเนี่ย
โอ้โหติดแล้ว
เอาไว้เดิน
จะได้เดินลำบากจะเดินอย่างเงี้ยเดินง่าย
จะได้เดิน ไอ้ฝั่งโน้นเอาออกเลย
เอาออกได้เลยนะ
โอ้ยสอง
โอ้สองตัวอู้
มีหน้าละ
ดูเลย
มีหน้าละ โอ้เสียแกมุดไปแล้ว
ยอดจริง
เอาไม้เนี่ยเอาไม้ตัวนี้ออกนะ
โอ้มีแต่ไซส์นี่เลย
ไม่จะวางคันนั้นอยู่ไง
9 เซน
โอ้ยมาแล้วคันที่สี่ครับคันที่สี่
โอ้ยตัวที่สี่ที่ห้า
ตัวที่สี่ที่ห้า
โอ้โห วันนี้ท่าทางจะเป็นพระเอก ก็เจ็บเดียวเลยเฮ้ยแต่มันยังตกมันง่วงอยู่เลย เอาเร็ว
โอ้มีแต่แนวเนาะแนวเนาะ
เอาลุงเอา
เอาอะไรอ่ะ
ผมได้แล้ว ลุงถนัดขวาไงหมุนขวาเดี๋ยวผมไปหมุน ไม่ได้อีก ผมเกี่ยวให้ เอาทั้งเม็ดเลยไหมพี่ซ่า
โอนทางไหน
ต้องเอาเม็ดออกนะลุง โดนไหม โดน นั่น นินใหญ่ โอ้ใช้ดีใช้ดี หายใจไปดูนะ ตะเพียนไซโล จุ๊บจุ๊บโอ้เราจะไปเหลี่ยมตรงไหน
พอได้อยู่ครับใช้
มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เก้า
โอ้ย ปากปลาไม่ใช่ปากกู
หลุดอะดิ หนักด้วยนะเมื่อกี้ดูทรงอ่ะ
มาบ่มาบ่ ย่างว่า เดี๋ยวจะคืนให้มันตกยังไง
ตัวใหญ่ๆหรือกอใหญ่ๆ
ก่อน
ลักษณะนี้
งานนี้กอใหญ่ๆแล้ว
กอใหญ่ ไม่ใช่ตัวใหญ่กอใหญ่
เฮ้ยกำลังจะว่าจะโชว์ให้หน่อย
นี่มาแล้ว
ดึง พันโขงเลยดู อ้าวไม่หลุดเว้ย
ตัวที่หกครับตัวที่หกตัวที่หก
มาแล้วครับหนึ่งตัว
ตัวแรกตัวแรก
โอ้ย
ตัวแรกเรียก ตัวแรกเรียกหวาน
ถอดเหี่ยวแล้วใช่ไหม
รอดแห้วแล้ว
มันจะเข้าอยู่ไหมนะใจ
เข้ายังไงเข้า เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูทีเดียวสองตัว
สะบัดตอนจะโยนแม่งอย่างนี้
เบ็ดลุงไม่คมอ่ะจริงๆนะ
เหรอ ไม่คมเหรอ
รู้สึกตึงมือเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
ตึงจริง งัดไม่ขึ้น
มันมาพันกันแล้วสองคันอ่ะ
สองคันเนี่ยมันพันกันอยู่
เขารู้อยู่เขาบอก
กันอยู่
ว่ารู้อยู่
เขาบอกให้เอาขึ้นได้แล้ว
มันหมุนทีละสองอันไม่ได้
ก็ปลามันปลามาพันกันอยู่
สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีนะอุทัยครับ
น่าจะต่อเลยครับ
แล้วเศร้าอยู่
ยังเฝ้าอยู่เลยตอนนี้
โอ้ขอบคุณครับ จาก ของรางวัลจากนาอุทัย
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ผมว่ามวนน้ำกันทั้งนี้ เมื่อนั้นเอาที่ใส่เมื่อนั้น
นี่
นี่บ่
ครับ
ตีไปใส่ได้ตะเพียน
ตะเพียนที่นี่ครับ
อยู่มุมนี้ ครับ นี่จะปลานี่
ปลานิลเขา
กล่าวว่าปั่นว่ะ ไม่ลืมเลย มันเอาว่าท่าน
ปลานิลเขา อาที่มาหันมาอยู่ปลานิลเขาไล่ครับ แถวนี้มีแต่ปลานิลเขาไล่ ของไงประเด็นเรื่องเลย
มันของไง จักไงจักหน่อย นี่แต่จะเหลือปลานิล เอาว่าท่าน เขาได้เขาไปทั้งหมด
สองตัวครับ
<laughs>
เรื่อง
นาอุทัยเดินมาเล่นด้วย มีของฝากมา
สวัสดีครับผม
มีสปอนเซอร์มาให้ด้วย
พร้อมอีกแล้ว
มันลงจุดเดียวกันนั่นแหละ ลองกันอยู่
นี่แหละพวกนี้ก็ ใส่บโด เออผมมาเมื่อไหร่คนใส่อยู่
เอาไทยเอามาหยอดให้
หยดถึงครับ หยดไปแต่ละทีนึกว่าปลา
บอกแล้วไทยเลยเอาหยอดให้หน่อยฝั่งนู้น
โอเคครับตรงนั้น
ครับผม
ครับ
ครับการนามาตัวน้ำกันเด้อ
ครับผม
การนะ ขอบคุณหลายๆครับ
หมดก็ให้ลงตามเลยงานอ่ะ อันนี้
ไลฟ์สดให้เลยตอนนั้น กินแล้วมั้ง
โอ้ย
นักการตกใจ
ไม่เป็นกลางคืนนี่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย
ว่าไงเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่เลย โอ้ยพี่นาย
อ้าวว่าไง
สู้ก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ดื้อยังไง เที่ยวไหน
มาแล้ว
ยังไม่ไป
โอ้ลอกแดงทำงานดีวันนี้
ช่วยด้วย ช่วยเอาไปด้วย
ใช่
โอ้ย
เฮ้ยใหญ่เว้ยหางแดงแจ๋เลย
อันนี้ผมว่าติดนานแล้ว
มันเมื่อยแล้ว
ขอบคุณมากครับนะอุทัย
มีสปอนเซอร์แล้ว
มีสปอนเซอร์หลักแล้ว
สปอนเซอร์
มีสปอนเซอร์หลักแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ย ไปลอกแดงลอกแดง
เอาอีกแล้วเหรอลอกแดง
หยด
เดี๋ยวลอกแดงดูหน่อยดูหน่อยดูไซส์เขาน่ะลุง ดูไซส์เขาสิ
มันเข้าอะไรตรงนั้นวะ
ดูนี้เนี่ย นั่นน่ะ โอ้
<laughs>
ตัว
ตีก็ดีไม่ใช่ ตีเหยียบปลอมไม่ใช่เหรอครับนั้น
ใช่เหรอ
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ปล่อยให้มันตั้งแต่เดี๋ยวออกเอง
อีกแล้ว อาอุทัย
ตัวนี้ใหญ่
สุดยอด
ไม่ใช่ยี่สกนะ
ตกใจ
Surprise, motherfucker.
ตกใจ
นั่งเฝ้านานจัด
โอ้ไม่ติด
ใจตัวเองอีก
นั่งลิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งดีด
2,200 2,260 ลุงโอนไป3
เอาโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
อีกแล้ว
เออ
อีกแล้วเหรอเนี่ย
อีกแล้วฟังนั่นอีกแล้ว
โยนไปตุนเนี่ยเอาอีกแก ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
<laughs> จะได้ง่ายฟังอย่างนี้ละ
มีเหตุ
โอ้ ช็อตเด็ด เอาสุดท้าย
มาเก็บเลย ข้างในขึ้นเก็บเลยครับโอ้ย ไงลุง เข้าไหม ย้อนแสงหน่อยนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อย
โอ้โหขาต่อ
พาต่อหรือยัง ต่อบัว
ไม่ละต่อนั่นเลยนะ ไอ้ปักข่ายแกนั่นน่ะ
เอา เข้าต่อไปแล้ว ไหนบอกจะถอดกางเกงลง เข้าต่อเด้
เข้าเรือก่อน
เขาบอกเดี๋ยวทำเอาเว้ยเอาไปหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดยัง
เกงกูหลุดแล้ว
ป๋าหลุดต่อแล้ว <laughs> ถอดกางเกงจะลงน้ำแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มาถึงนี่แล้ว
ต่อกูหลุดเอ้ยกางเกงกูหลุด เอาเรื่องเหมือนกันหมดเลย ไปนี่กับแกกูอีก เลือดทั้งหลังว่ะ เฮ้ยเอาไอ้นี่หน่อยดิ
ใครมาถอดกางเกงแกวะ
ไหวป่ะ ไหว
สวายเข้า
เออ4 โลได้ไหมไอ้โกน4 โล โอ้ย ลงไปลงไป ลงได้ยังไง
สวิง
เกงก็หลุด
โอ้ยมึงทรมานกูเด้อ
เอาช็อตนี้ลงด้วยนะ
เล่นว่ะ
กางเกงก็หลุด
เอาไอ้นั่นกับปากปลาไว้เข้าอีก เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหหลายโลอยู่เนี่ย
ไหนเขาบอกเขาจะเอาไม่ใช่เหรอ
เอาดิ
น้ำปมอ่ะ
ตกไปเลยป้อม4 โล
มันโม้
โอ้ยสวย